สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านครับ หวังว่า หลายๆท่านคงจะพอจำคลิปวิดีโอที่ผมเคย นำเสนอการเพาะชำ กิ่งตำลึงครับ หลังจากระยะเวลา หลายวัน 2 สัปดาห์หรือ 3 นะประมาณนี้จำไม่ได้แล้วล่ะ ผลออกมาประมาณนี้ครับ สมาชิก ได้ชม นะครับ นี่ครับ กิ่งชำ ตำลึง ช่วงนี้ก็ จะเก็บ ยอดไป แกงจืดก็ได้ ครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ในการ เพาะชำกิ่งตำลึง ในบ่อซีเมนต์ ของ พีแอนด์ธี ยิ่งเจริญเรา ขอบพระคุณสมาชิกเพื่อนๆทุกท่าน ที่ได้กดแชร์แล้วก็ติดตามชมคลิปวิดีโอของเรา ขอขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวจะอัพเรื่อยๆนะ อนาคตต่อไปก็ จะเอาไปทำเป็นบอนไซนะครับบอนไซตำลึง ประมาณนี้ครับ